ครับ สำหรับภาพใหญ่ เราวิเคราะห์ผลงานของรัฐบาลในช่วง100วันแรกด้วยระบบความคิดที่เป็น framework ที่ชื่อว่า 5 คิด อันที่ 1 คือคิดดีทำได้ก็เป็นข้อดีของรัฐบาลที่เราจะต้องแสดงความขอบคุณแล้วก็ชื่นชม ในส่วนที่ 2 คือคิดไปทำไป ส่วนที่ 3 คือคิดสั้นไม่คิดยาว ส่วนที่ 4 คิดยาว ส่วนที่ 4 คือ คิดยาว ส่วนที่ 4 คือคิดใหญ่ทำเล็ก ใหญ่ทำเล็ก ส่วนที่ ใหญ่ทำเล็ก ส่วนที่ 5 คือคิดอย่างทำ ใหญ่ทำเล็ก ส่วนที่ 5 คือคิดอย่างทำอีกอย่าง คิดดีทำได้ ผมคิดว่าคงเห็นตรง คิดดีทำได้ ผมคิดว่า